สวัสดีครับผมช่างนุโนนทอง คลิปนี้ก็มาชมการถอดล้อเปลี่ยนยางนอก ของ ฮอนด้าคลิ๊ก นะครับ ในการถอดนะครับ อันดับแรกเลยก็ต้องถอด น็อตนะครับที่ยึดท่อนี่3ตัวนะครับ เป็นน็อตเบอร์ 14 นะครับ ก็ผมก็จะใช้บล็อกลมนะครับบล็อกลมไฟฟ้าถอดจะได้ง่ายและรวดเร็วด้วยนะครับ ก่อนหน้านั้นผมก็ถอดน็อตคอท่อออกไปแล้วนะครับ2ตัวเป็นน็อตเบอร์ 10 นะครับ เราต้องทำการยกท่อออกครับ มันถึงจะ ถอดล้อออกได้นี่นะครับ ท่อก็หลุดออกมาแล้ว จากนั้นก็จะเห็นแล้วครับสวิงอาร์มต้องถอดสวิงอาร์มนี่ออกนะครับ ด้วยน็อต2ตัวเช่นกันครับ เป็นเบอร์ 14 นะครับ นี่ครับถอดน็อตสวิงอาร์มออก จากนั้นก็ถอดน็อตนะครับถอดน็อต เพลาล้อ ตัวนี้เป็นเบอร์ 24 นะครับน็อตเบอร์ 24น็อตเพลาล้อออก จากนั้นเราก็จะ เนี่ยยกสวิงอาร์มออก แล้วเราก็จะถอด ดึงล้อออกมาได้เลยนะครับ ก่อนดึงก็มันจะติดบังโคลนนิดนึงนะครับ เราก็ดึงออก นี่ครับตัวปัญหาใช้มายาวนาน เห็นเส้นใยหมดเลย
ก่อนที่จะทำการงัดยางออกผมก็ชโลมด้วย
น้ำยาซันไลต์นะครับ มันจะได้งัด ยางแล้วก็ดึงยางออกได้ง่ายนะครับ แบบนี้เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ มันลื่นดีแล้วก็ออกง่ายนะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนผมก็จะเปลี่ยนยางในพร้อมกันเลยนะครับ เนื่องจากมัน มีรอยปะถึง 2-3 ที่เกรงว่ามันจะ รั่วในภายภาคหน้า เอายางใหม่มาเปลี่ยนทั้ง2เส้นเลยครับ ทั้งยางนอก และยางใน ตัวนี้เป็นขอบ 14 นะครับ มอไซค์คลิก ค่อนข้างงัดยางยากนะครับ ใส่ยางค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่า วงล้อมันเล็ก ถ้าเป็นวงล้อ 17 นี่ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ง่าย แต่ตัวนี้ค่อนข้างยากนะครับ ยาง แข็ง งัดออกยาก นี่นะครับ ตอนถอดก็ชโลมด้วยน้ำยาซันไลต์ตอนใส่ก็ชโลมน้ำยาซันไลต์ เช่นเคยนะครับ จะได้ เอาเข้าง่ายๆนะครับ ในการถอด เปลี่ยนยางของมอไซค์คลิกนี่จำเป็นต้อง เอาท่อไอเสียลงนะครับ เอาท่อไอเสียออก เพราะว่ารุ่นนี้เขาจะทำ เขามีโช้คด้านเดียว จำเป็นต้องเอาท่อไอเสียออก ถึงจะถอดล้อ เอามาเปลี่ยนยางได้ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ชโลมน้ำยาซันไลต์นะครับ ล้อมันจะขึ้นง่ายนะครับ ล้อจะขึ้นขอบง่าย เวลาเราเติมลมมันจะ ขึ้นง่าย มันเพราะมันลื่นไหลดีครับ นี่ครับ จากนั้นก็เติมลมให้เต็ม ผมก็จะเติมลม 30 psi นะครับ จากนั้นก็ประกอบล้อครับ ย้อนขั้นตอนนะครับ ก็ใส่ล้อเข้าไป มันจะติดบังโคลนนิดนึงนะครับ สวิงอาร์มเข้าไป แล้วก็ ยิงน็อตเพลาล้อนะครับ เพลาล้อเบอร์24ผมก็ใช้ บล็อกลมนะครับง่ายๆบล็อกลมไฟฟ้า ตัวนี้ถือว่าใช้งาน ได้ดีทีเดียวนะครับ บล็อกลมไฟฟ้านี่อาจจะไม่สู้บล็อกลมที่ใช้ ปั๊มลมนะครับตัวนั้นจะใช้ดีกว่าบล็อกลมไฟฟ้า จากนั้นก็ยิงน็อตนะครับ2ตัวยิงยึดสวิงอาร์ม2ตัวนี้เข้าไป
เราไม่มีบล็อกลมก็ใช้ประแจธรรมดาขันก็ได้นะครับ แต่มันอาจจะช้ากว่าบล็อกลมนิดนึง นี่นะครับ ยึดสวิงอาร์มเสร็จเรียบร้อย จากนั้นก็ใส่ท่อครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใส่ท่อก็เข้าให้มันเข้าล็อกตรงคอก่อนนะครับถึงจะยึดท่อได้ น็อตยึดท่อ ก็จะมี3ตัวนะครับตรงท้ายท่อแล้วก็ตรง ปลาย ปากท่อนี่ก็อีก2ตัวนะครับเป็นเบอร์10ก็ขันเข้าไป แล้วก็อยู่ที่ปลายท่อนี่อีก3ตัวนะครับยึด เป็นเบอร์14เหมือนกันกับยึดสวิงอาร์มนะครับ ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ทุกคนสามารถทำได้ขอแค่เรา ใส่ใจ รักในสิ่งที่ทำก็สามารถทำได้ทุกคนนะครับ ยิงให้มันแน่นนะครับยิงน็อตเข้าไปให้แน่น ถ้าไม่มั่นใจบล็อกลมแล้วก็ใช้ประแจขันดูอีกครั้งนะครับว่ามันแน่นดีหรือเปล่าเพราะบางครั้ง บล็อกลมของเรานี่ความเขาเรียกว่ามันไม่แน่นก็มีนะครับจังหวะที่มันไม่แน่น แล้วก็ต้องตรวจสอบ ทุกตัวเลยครับน็อตนี่ครับเสร็จ เรียบร้อยแล้วครับ ในการถอด เปลี่ยนล้อของ ฮอนด้าคลิ๊ก นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ